สวัสดีพี่น้องมื้อนี้ยายทองมาจะพามาหาเห็ดนะคะ ถ้าเมื่อมื้อนี้จะได้เห็ดหยังแน่นะคะ ไปน้ำกันเลยค่ะ เห็ดเผิ่งใหญ่พี่น้อง ดอกตุ้มๆแซ่บๆ เห็ดเบียร์เห็ดเมาเด้อพี่น้องจ้า ดอกคือโคกนี่โปโลเปเละ อูนี่ได้สองดอก จะดอกอ้วนๆรุดมืออีกต่างหาก โอ้ยนี่ ต้นน่ะพี่น้องเบิ่งขาเห็ดเผิ่ง เห็ดเผิ่งหวานนะคะ แกงแซ่บแซ่บ เบิ่งสีเห็ดดูพี่น้อง กับสีปลาไม้ เห็ดเผิ่งหวานจ้า โอ้ยสองดอกเลยจ้าเนี่ย เบิ่งพี่น้อง เบิ่งขาเห็ด ใหญ่กว่าแขนคนค่ะ ขาเห็ดเผิ่งนะคะ นี่เห็ดหน้าแหล่พี่น้อง แต่ยายทองมาบ่เอาค่ะ ต้องการเห็ดเผิ่งค่ะ เป็นคู่กับมาพี่น้อง ทั้งนี้อีกค่ะเนี่ย ดอกบักใหญ่บักโตค่ะ อ่ะ ทั้งนี้อีกค่ะ แฮงดอกใหญ่ค่ะเนี่ย โอ้ย มาพ้อเห็ดเผิ่งค่ะ เป็นหมู่เลยนี่ นี่อีกดอกหนึ่ง อันนี้อีกดอกหนึ่งจ้า เว เห็นบ่พี่น้อง นี่เห็ดดอกอะโหลนี่ แซ่บเด้อค่ะเนี่ย คล้ายๆ เห็ดหูหนูบ้านเฮานะคะ นี่ค่ะ กำลังออก เห็ดดอกอะโหลจ้า ปาดบานจนว่าหลุดมือ นี่นะคะ ที่มาฮอดบ้านแล้วนะคะ ก็มาแยกออกแล้วนะคะ อันนี้เห็ดเหลืองนี่ค่ะ เป็นคือได้แต่ดอกบานดอกค่ะ รสชาติก็คือเห็ดมันปูนะคะ อันนี้เห็ดดำดอกอะโหลนี่นะคะ เฮ็ดกินแซ่บนะคะ เอาไปใส่หมกหน่อไม้ นี่ค่ะ อันนี้เห็ดเผิงนะคะ เห็ดเผิงหวาน ได้หลายเติบนะคะ ไปหาสองคนกับพ่อบ้าน ต่อไปนี่ก็จะมีแต่วิดีโอเห็ดให้พี่ให้น้องในเมืองเด้อจ้า เจอกันต่อไปนะคะ วิดีโอถัดไป จะเป็นเห็ดอีหยังต่อไปเป็นฤดูกาลของเห็ดของฝรั่งเศสจะออกนะคะ เบิ่งขาเห็ด ลาพี่น้องไปด้วยขาเห็ดใหญ่ๆหวานๆนะคะ เจอกันวิดีโอถัดไปจ้า